เรามาดูกันข้อที่ 26 ฮะ เป็นอีกหนึ่งข้อที่เด็กผิดบ่อยมากใน part ของ sentence completion นะฮะ ใน NETSAT เดี๋ยวไปดูว่าผิดบ่อยเพราะอะไร แน่นอนพอเรามาดู part ของ sentence completion กฎของมันมีอยู่ง่ายๆฮะ คือทำยังไงก็ตามให้ประโยคมันสมบูรณ์แบบ ให้ประโยคมันครบประโยค ซึ่งการจะเป็นหนึ่งประโยคได้อย่าลืม keyword ฮะ ก็คือต้องมี subject กับ verb โอเค คราวนี้เรามาตีโจทย์ข้อนี้กันก่อน เห็นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ สิ่งแรกที่มองปุ๊บ ให้วงคอมมาก่อน การมีคอมมาแสดงว่ามันกำลังแบ่งประโยคกับอะไรสักอย่างหนึ่ง บางทีอาจจะแบ่งประโยคกับประโยค หรือแบ่งประโยคกับส่วนขยาย เราก็มาดูนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจออย่างนี้ โอเค ถ้าเราเจอคอมมาให้รู้ไว้เลยได้เลยนะฮะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะต้องเป็นประโยค อีกฝั่งจะต้องเป็นส่วนขยาย ซึ่งฝั่งที่เป็นส่วนขยายมักจะต้องขึ้นต้นด้วย connector ถ้านึกไม่ออกว่า connector คืออะไรมันอาจจะเป็นคำแปลกๆฮะที่ไม่ใช่ประธานขึ้นอ่ะ เป็นคำแปลกๆขึ้นแสดงว่าถ้ามีคำแปลกๆแปะอยู่ข้างหน้า ที่เหลือทั้งหมดจะต้องเป็นส่วนขยายทันที ดูอย่างกรณีนี้ฮะ ระหว่าง having multiple sex partners กับ since บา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 เนี่ยอะไรดูแปลกกว่ากัน น่าจะเป็น since เนาะโอเค อย่าง since เนี่ยคือหนึ่งใน connector หรือว่า conjunction นั่นเองนะฮะ มันก็จะดูแปลกตาไปหน่อย นั่นหมายความว่าที่เหลือทั้งหมดอ่ะเป็นส่วนขยาย ถ้าถูกแปะด้วย connector นำหน้าที่เหลือเป็นส่วนขยายหมดเลยฮะ ก็แสดงว่าฝั่งนี้เป็น complement เป็นส่วนขยาย โอเค ถ้าฝั่งนี้เป็น complement แล้วอีกฝั่งจะต้องเป็นประโยคแน่นอน เป็น sentence นั่นหมายความว่าโจทย์ของเราก็คือทำยังไงก็ได้ฮะ ให้หลังคอมมาตรงเนี้ยเป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งแน่นอนกฎง่ายๆฮะการทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบก็คือเติม subject กับ verb ให้เต็ม เราก็ต้องไปดูที่โจทย์ว่ามันขาดอะไร ขาด subject หรือขาด verb ไปมองดูฮะ having multiple sex partners dot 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 infection จริงๆ part ตรงนี้แบ่งไปก็น่าจะเดาออกแล้วนะครับว่ามันขาดอะไร มันมีข้างหน้ามาแล้ว ก็คือมันมี subject มาแล้ว ชัวร์เลยคือขาด verb นะฮะ part นี้เราขาด verb ประโยคนี้เราขาด verb มันยังไม่เป็นประโยคเพราะยังไม่มี verb ใช่ไหมเพราะว่า having multiple sex partner เนี่ยฮะขึ้นต้นด้วย gerund ใช่ไหมฮะ having multiple sex partner มันคือ subject คราวนี้เราไปเติม verb กัน ไปดู choice ทีละ choice กันฮะ A B C D อ่ะข้อไหนเราตัดทิ้งได้เลยข้อแรกฮะถ้าเห็นเลยข้อที่ควรตัดทิ้งข้อแรกคือข้อ D ฮะ เพราะว่าอะไร increases ดันมาอยู่หลังคำว่า that นะฮะ that เองก็เป็น relative pronoun หมายความว่าถ้าเกิดมี that ปุ๊บ อะไรที่อยู่หลัง that เป็นต้นไปฮะจะถูกนับเป็นส่วนขยายหมดเลย เพราะมันจะไปขยายคำนามที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมฮะ ดังนั้นถ้ามันเป็นส่วนขยายมันก็ยังไม่ใช่ประโยค เพราะเราต้องการ verb เราไม่ได้ต้องการส่วนขยาย หนูก็ตัดข้อ D ทิ้ง แต่ A B C D เป็น verb หมดเลยฮะ A ก็เป็น B ก็เป็น C ก็เป็น ถามว่ามันต่างกันตรงไหนเรามาดูกันฮะ เมื่อเห็น A B C พี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะตกไม้ตายข้อนี้เพราะว่าอาจจะเผลอไปตอบ C ถูกไหม เพราะว่ามองเห็น since สัญชาตญาณเด็กไทยฮะเราเรียนมาตั้งแต่เด็กเมื่อไหร่ที่เห็น since for เราจะกา has have ช่อง 3 ทันทีใช่ไหมพอดีว่าเราบังเอิญเรามาเห็นคำว่า since ปุ๊บ เด็กหลายคนอาจจะไปเผลอกา has increased เพราะเห็น since ซึ่งต้องระวังให้ดีฮะ ข้อเนี้ยไม่ตอบ C ไม่ใช่ since ที่แปลว่าตั้งแต่ ทำไมฮะ เพราะบังเอิญว่า since ในที่เนี้ยมันแปลว่า because ที่แปลว่าเพราะ มันไม่ได้แปลว่าตั้งแต่ ดังนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องตอบ has have ช่อง 3 เข้าใจไหม ถ้า since ที่แปลว่าตั้งแต่ฮะถ้าสมมติว่า since ที่แปลว่าตั้งแต่โอเค ด้านหน้ามันเป็น has have ช่อง 3 ได้เลย และด้านหลังเป็น verb 2 ได้ ตามกฎที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมเลยฮะ แต่ถ้า since ที่แปลว่าเพราะไม่เกี่ยวฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น has have ช่อง 3 เป็น verb 1 ก็ได้ เป็น verb 2 ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ แน่นอนว่าคำถามที่จะต้องเกิดก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า since ไหนเนี่ย แปลว่าเพราะ since ไหนแปลว่าตั้งแต่ใช่ไหมฮะ บอกก่อนว่าพี่ไม่ปล่อยให้เด็กไปหัวแตกตายแน่นอน เราจะไม่บอกว่าก็แปลเอาจากบริบทสิใช่ไหม จริง ๆ ถ้าแปลได้ก็โชคดีไปฮะ ถ้าแปลได้ก็ช่วยไปเลย 80% 90%แต่ถ้าสมมติแปลไม่ออกทำยังไง อย่างบริบทนี้เนาะเราลองพากันแปลก่อน มันจะแปลว่าเพราะโรคติดต่อที่สามารถติดต่อกันโดยการแบบชิดใกล้หรือใกล้ชิดกันได้ฮะ มันส่งผ่านก็ได้ มันติดต่อกันได้ ดังนั้นแล้วการมีเซ็กแบบหลายคู่หลากคู่นี้ก็จะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราแปลออกเราก็พอจะรู้ว่า since เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าตั้งแต่ มันแปลว่าเพราะ แต่ถ้าแปลไม่ออกอย่างที่บอกฮะดูยังไง เทคนิคง่ายๆฮะหนูดูตรงนี้ since จำได้ไหมพี่เขียนโครงสร้างนี้คืออะไรฮะ since ถ้าแปลว่าตั้งแต่นะฮะ 80%ในส่วนใหญ่เนี่ยโครงสร้างมันจะเป็น has have ช่อง 3 since ตรงกลาง แล้วหลัง since จะเป็น verb 2 จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมเพราะอย่างเช่นพี่บอกว่าฉันเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนฉันเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กคือมันผ่านไปแล้วคือมันจบไปแล้วฮะมันก็เลยอยู่หลัง since แล้วเป็น verb 2 แต่ตรงนี้มันดันไม่ใช่ verb 2ฮะนี่มันดันเป็น is transmitted มันคือ verb 1 ทั่วไปเลย ดังนั้นแสดงว่าตอนนี้โอกาสที่มันจะเป็นคำว่าตั้งแต่เนี่ยแทบไม่ใช่แล้วฮะ มันเป็นคำว่าเพราะ ดังนั้นถ้า since แปลว่าเพราะ หนูไม่มีความจำเป็นจะต้องไปตอบ has increased ฮะ ไม่จำเป็นเลย ดังนั้นตอบตัดข้อ C ไม่ใช่ตอบข้อ C ตัดข้อ C ทิ้ง เหลือ A กับ B ฮะ เป็น verb หนึ่งทั้งคู่ ตอบอะไรก็ได้ฮะในเรื่องของ tense ทั้งคู่นี้ tense ถูกต้องฮะ ระหว่าง is increased กับ can increase มาดูว่ามันต่างกันเรื่องอะไร หนูเช็คซิ A กับ B ใช่ไหมฮะ ต่างกันเรื่อง voice ก็คือ active passive โครงสร้างนี้ verb to be บวกช่อง 3 คือ passive โดนทำ B can increase คือ active ทำเองคำถามคือมันจะต้องถูกเพิ่มขึ้นหรือสามารถเพิ่มโอกาสการติดเชื้อเนี่ยฮะแปลคือการมีเซ็กหลากหลายคู่เนี่ยต้องถูกเพิ่มขึ้นหรือสามารถสร้างโอกาสการติดเชื้อได้ ถ้าแปลได้ตอบได้เลยข้อนี้ใช่ไหมฮะถ้าแปลได้โอเค ชัดเจนคือต้องตอบข้อ B คือการมีเซ็กหลายคู่นี้สามารถสร้างโอกาสความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ คือ can increase แต่อย่างที่บอกเราไม่อ่อมเด็กฮะถ้าเกิดว่าแปลไม่ได้ทำยังไง ถูกไหมถ้าแปลไม่ได้เราจะรู้ได้ไงว่ามันต้องไม่ใช่ passive ที่แปลว่าถูกทำต้องไม่ใช่ verb to be บวกช่อง3อ่ะฮะไม่ว่าหนูจะแปล increase ออก หรือแปล increase ไม่ออกก็ช่างนะฮะถ้าสมมติว่าข้อสอบมันเป็นอย่างนี้เนาะขออนุญาตลบตรงนี้ดีกว่าเปรียบเทียบมัน สมมติว่านี่คือ subject ปึ้งปุ๊บ แล้วเขาก็ให้เลือกเติมระหว่าง 1 อันแรก passive คือ verb to be บวกช่อง 3 is increase ข้อ 2 can บวก verb ดิบซึ่งเป็น active อันนี้จะแปลว่า subject โดนทำอันนี้จะแปลว่า subject ถูกทำ sorry อันนี้ subject โดนทำอันนี้แปลว่า subject ทำเอง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าควรตอบ increase หรือ can increase ถ้าเกิดว่าหนูแปลไม่ออกใช่ไหมฮะ อีกวิธีดูหนึ่งนะฮะสำหรับเด็กที่แปลไม่ออกเลย คือดูข้างหลังช่องว่าง อันนี้อีกหนึ่งเทคนิค ข้อนี้บอกเลยว่าอธิบายนานหน่อย หลังช่องว่างคืออะไรฮะ ให้สังเกต 90%เนี่ย ถ้าตรงนี้เป็นคำนามฮะ ถ้าตรงนี้เป็นคำนาม โอกาสที่ verb ตรงนี้ฮะ จะเป็นคนทำนามเองอ่ะ 90%เลย แสดงว่า subject ตัวเนี้ยเป็นคนทำนามตัวนี้ฮะ ดังนั้นหนูต้องเลือกตอบ active คือข้อ 2 แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะ แต่พี่ใช้คำว่า 90%อันนี้ในกรณีที่แปลไม่ออกจริง ถ้ามันต้องเดาจริงๆนะฮะ โอกาสที่ subject verb ตัวนี้จะทำนาม 90%และถ้าต้องเป็นแบบไหนถึงจะเป็น passive ถ้าแบบ basic เด็กประถมเลยนะฮะ หลังช่องว่างควรเป็นคำว่า by แต่ว่าข้อสอบไม่ออกง่ายขนาดนั้นหรอฮะ หลังช่องว่างมันก็อาจจะเป็นแบบ adverb หรือไม่ก็ preposition ตัวอื่น preposition พวก from as of อะไรก็ว่ากันไป แต่อย่างที่บอกครับมันแค่ 90%นี้คือเทคนิคพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบคำว่าเทคนิค เพราะว่ามันไม่ได้100%แต่ว่าในกรณีที่แบบเอาไว้กันตายถ้าแปลไม่ออกเข้าใจใช่ไหมฮะอ่ะเรากลับมาดูข้อนี้ใหม่นิดนึง สมมติว่าเราแปล having multiple sex ไม่ออกเลย แต่ว่าเราจะต้องเลือกระหว่าง verb passive ที่แปลว่า subject โดนทำกับ verb active ที่แปลว่า subject ทำเอง หนูมาดูข้างหลังมันฮะ infection ขึ้นต้นด้วย the อยู่แล้วฮะ a and the นำหน้านาม สิ่งนี้คือคำนามล้านเปอร์ ซึ่งถ้ามันคือนามอะ verb ตัวเนี้ยควรสื่อว่า verb เป็นคนทำนามเองฮะ เราก็เลยต้องตอบ can increase โอเค ทวนอีกนิดนึงนะฮะ อย่าลืมว่าสิ่งที่ถอดรหัสได้จากข้อนี้ก็คือ 1 โครงสร้างแรกใน sentence completion NETSAT เจอคอมมาอย่างนี้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องเป็นประโยค ซึ่งวิธีดูง่ายๆก็คือ ถ้าฝั่งไหนมีคำแปลกๆ connector นั่นแหละฮะ หรือ conjunction แสดงว่าฝั่งนั้นคือ complement ส่วนขยายอีกฝั่ง หนูต้องทำให้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบ เข้าใจใช่ไหมฮะ กับ 2 ระวังเรื่อง since นิดนึง เจอ since อย่าเพิ่งแปลว่าตั้งแต่ อย่าเพิ่งตอบ has has ช่อง 3 อย่าเพิ่งตอบ verb 2 ให้ดูก่อนว่าในรูปประโยคหลัง since มีอะไร ถ้าแปลได้แปลว่าถ้าแปลว่าเพราะ แล้วก็กรณีที่ 3 ดูดีๆว่า verb ควรเป็น active หรือ passive ดูจากหลังช่องว่างก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไป